อาจารย์ยกตัวอย่างอันหนึ่งนะ อาจารย์พาพี่น้องเดินจาริก นะไปนครพนมนะ23 กิโลเมตร เดินจาริกไป นะ เดินจาริกไปประมาณ300ท่านจากสวนสี่ไป ทุกวันแดดเปรี้ยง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 เลยนะอาจารย์พาเดินไป ปรากฏว่ามันล่มตลอดทางเลยนะล่มตลอดทางเลยมีปีหนึ่งที่ปีแรกเลยที่เดินล่มตลอดทางเลยมีแดดมานิดหน่อยแล้วก็หายไปเลย ตอนนั้นร่มตลอดทางเลย พี่น้องว่าให้คนทั่วไป นะให้คนทั่วไปเขาทำให้มันเกิดร่มตลอดทางเนี่ยเขาจะทำได้ง่ายไหม ฮะให้เมฆมาบังร่มตลอดทางเลยบังแสงร่มตลอดทางจะทำได้ง่ายไหม มันไม่ง่ายเลยนะ มันไม่ง่ายเลยนะ ใช่ไหม แต่ของเรา ทำยากไหม ไม่ยากเลยเนาะเพราะไม่ต้องทำแล้วเนาะเขาเป็นเองเลยเนาะ <laughs> เนี่ยอาจารย์ยกตัวอย่างว่ามันง่ายอย่างเงี้ยนะเราไม่ต้องทำเลยเพราะเขาเป็นเองเลยนะ เขาเป็นเองเลย นะ เหตุเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราลดกิเลสและก็ช่วยเหลือผู้อื่น เราสานพลังกันหมู่มิตรดีลดกิเลสและช่วยเหลือผู้อื่น นะพอเราลดกิเลสแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นอย่างนั้นนะ พลังความดีท่านทำเองของท่านเลยเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เราไม่ได้ต้องไปตั้งจิตว่าขอให้ล่มขอให้ล่มอะไรเลยนะท่านก็ทำของท่านเองเลย ท่านรู้ว่าเราเดินใหม่ๆนี่นะถ้าเอาแดดร้อนๆมาตายแน่ๆท่านก็เลยช่วย พลังความดีท่านก็เลยช่วยโอ้โหทุกวันแดดเปรี้ยงๆเลยวันนั้นนะ23 กิโลเมตรนะล่มตลอดทางเลย ตั้งแต่เช้ายันบ่ายเลยมันเป็นไปได้ไงงั้นนะเราไม่ได้ทำอะไรอาจารย์ก็ไม่ได้ตั้งจิตระลึกอะไรว่าโอ้ยขอให้ล่มตลอดทางอะไรก็ไม่ใช่ นะก็เดินไปด้วยเบิกบานด้วยความสงบสุข แต่พลังความดีท่านก็ทำของท่านเองอะนะพลังความดีท่านก็ทำของท่านเอง นี่คือสัจจะอย่างเงี้ย นะ จะให้ โอ้โห ถ้าคนทั่วไปจะให้เขาไปจับเมฆมาบังนะ และให้ล่มตลอดทางจะทำง่ายไหมล่ะมันยากมากเลยนะ <laughs> อาจารย์ว่ามันยากมากเลยนะไม่รู้ จะว่ายังไงนี่แหละที่อาจารย์พยายามอธิบายครับว่า <coughs> สิ่งที่ยากที่สุดก็จะกลายเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด ถ้าเราลดกิเลสแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่น มันจะมีทั้งสองมิตินะหนึ่งมีพลังความดีคอยช่วย สองมีญาณปัญญาที่มากขึ้นมันมีสองมิติ จะมีพลังความดีคอยช่วยที่จะ จัดสรร ไปดลไปดึงให้คนให้สัตว์ให้เหตุการณ์นี่เกื้อกูลช่วยเหลือ นะอันนั้นเป็นพลังความดีคอยช่วย อันที่สองเนี่ย นะอันที่สองเนี่ย จะมีญาณปัญญาแท้ที่จริงก็จะเกิดจากความดีที่เราทำนั่นแหละการลดกิเลสและช่วยเหลือผู้อื่นนี่แหละ นะสานพลังกันแล้วก็ปรโตโฆสะ แล้วก็รู้จักบูรณาการมันจะเกิดญาณปัญญาขึ้นมามีพลังความดีช่วยให้เกิดญาณปัญญาในการบูรณาการ นะเป็นสัจจะอย่างนั้น นะเป็นสัจจะอย่างนั้น นะ ก็เลยเกิดการเป็นบูรณาการขึ้นมา ก็เลยเกิดญาณปัญญาขึ้นมาเพราะฉะนั้นจะมีสองอย่างคู่กันเลยแหละหนึ่งเราจะมีญาณปัญญา ในการทำสิ่งที่ยากให้เป็นสิ่งที่ง่าย อันที่สองเนี่ย จะมีพลังความดีคอยช่วย แม้สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เลยมันก็จะเป็นไปได้ สิ่งที่หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยแต่ก็จะเป็นไปได้ อันนี้แหละเป็นทฤษฎีที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ซึ่ง อาจารย์ไม่รู้จะอธิบายยังไงล่ะ นะมันเก่งได้แค่นี้แหละมันไม่เก่งไปกว่านี้ นะไม่รู้จะอธิบายยังไง มีเรียนไหมโรงเรียนทั่วไปมีเรียนไหม ไม่มีเรียนโรงเรียนทั่วไปไม่มีเรียน โรงเรียนทั่วไปไม่มีเรียน ไม่มีเรียนแต่โรงเรียนพุทธะมีเรียน มาเรียนที่โรงเรียนพุทธะ แม้แต่คนเราเนี่ยนะจะออกจากบ้านเนี่ยนะ ธรรมดาทั่วไปเนี่ย คนจะออกจากบ้านจะเสียสละจะไปทำอะไรอะไรต่างๆที่ไม่ใช่การงานในบ้านเนี่ย นะไม่ใช่การงานที่มีอยู่ในบ้านง่ายไหมง่ายไหม จะออกไปโอ้โหไม่ต้องทำการงานที่จะเป็นผลประโยชน์ ในบ้านนี่ง่ายไหม ไม่ง่ายเลยยากมากๆเลยใช่ไหมยากมากๆเลยนะจริงๆ ในครอบครัวใครต้องรับผิดชอบครอบครัวนี่นะคุณจะออกมา โอ้โหไปทำอะไรอะไรอย่างอื่นเนี่ยมันยากมากๆเลยนะ เป็นสิ่งที่ยากที่สุดในโลกเลยเพราะใครก็อยากได้ผลประโยชน์ใส่ครอบครัวตัวเองใช่ไหมผลประโยชน์ทั้งโลก แต่พุทธะมีวิธี พุทธะมีวิธี พระพุทธเจ้าท่านทำได้ไงให้พระยสะออกบวชพ่อก็ไม่อยากให้ออกบวชนั่นน่ะพระยสะ พระยสะลูกคนรวยอ่ะ พ่อก็อยากให้ครองทรัพย์สมบัติต่อ เสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็ โอ้พาจนออกบวชได้ อย่างนี้เป็นต้นนะ พระเจ้าก็ไม่ยากแล้วนะ พระยสะมาก็เทศกันแรกพระยสะก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน พ่อพระยสะมาตามหาลูกทีนี้นะ พระเจ้าก็เทศไปกันที่สองพระยสะบรรลุอรหันต์พ่อบรรลุโสดาบัน พ่อบรรลุโสดาบันแล้วไม่รู้จะดึงลูกไว้ยังไงทีนี้ มันมีช่องอ่ะนะพระยสะก็ออกบวชได้ พระยสะก็ออกบวชได้ มันจะมีช่องมันจะมีช่องของเขานะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไปนะ สรุปแล้วก็ลดกิเลสไปเถอะนะลดกิเลสไป ช่วยเหลือผู้อื่นไปนี่คือพลังบุญกุศลบุญคือลดกิเลสกุศลคือช่วยเหลือผู้อื่นทำไปเถอะยิ่งสานพลังกับหมู่มิตรดีนี่แหละยิ่งโอ้โหได้ทุกอย่าง อะไรคิดที่คิดว่าจะเป็นไปไม่ได้ก็จะเป็นไปได้ อะไรที่คิดว่าจะเป็นไปไม่ได้ก็จะเป็นไปได้ บางคนนะ อะไรบางคนเนี่ยญาติไม่ยอมปล่อยมาบำเพ็ญนะไม่ยอมปล่อยมา อาจารย์ก็ถามติดอะไรบ้างยังกินไข่กินนมอยู่เลย อาจารย์บอกหยุดไข่หยุดนมสิ เลิกไข่เลิกนมสิใครยังกินเนื้อสัตว์อยู่ก็ ลดละเลิกเนื้อสัตว์ใครยังกินไข่กินนมอยู่บอกลดละเลิกไข่นมอ่ะ ลองทำดูสิแล้วปาฏิหาริย์จะเกิดอาจารย์ก็ว่างี้ ก็ไปตั้งศีลลดละเลิกเนื้อสัตว์ลดละเลิกไข่นมเอ้าเขาปล่อยมาเฉยเลยนะ <laughs> เขาก็ปล่อยมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อาจารย์ก็บอกเนี่ยไปกินเนื้อสัตว์กินไข่กินนมอยู่นี่มันไปกักขังชีวิตเขา นะเป็นเหตุให้สัตว์ถูกกักขัง สัตว์ถูกกักขังนะคุณก็จะถูกกักขังอยู่ในนั้นแหละมันไม่ปล่อยคุณไปไหนหรอก อาจารย์ก็บอกไปลดละเลิกการกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ไข่นมทั้งหลายลดละเลิกไป นะแล้วคอยดูปาฏิหาริย์อาจารย์ว่างั้นคอยดูปาฏิหาริย์ <laughs> หลายท่านไปทำนะจิตอาสาหลายท่านไปทำพี่น้องผู้เข้าค่ายหลายท่านไปทำอ้าวไปทำก็ปล่อยมาเฉยเลย เขาก็ปล่อยมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น ยิ่งเราลดกิเลสตัวอื่นๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเขาจะปล่อยมามากขึ้น ลดกิเลสตัวนั้นตัวนี้มากขึ้นมากขึ้นก็จะปล่อยเรามากขึ้นมากขึ้น ปล่อยให้เราได้ทำดี นะได้เสียสละช่วยเหลือผู้อื่นได้มากขึ้นมากขึ้นมันไม่มี วิธีอื่นหรอก มันไม่มีวิธีอื่นหรอกเราต้องลดกิเลสให้มาก แล้วก็มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่เราทำได้สานพลังกับหมู่มิตรดีช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่เราทำได้แต่เท่าไหร่เท่านั้น หัวใจหลักมันตัวลดกิเลสลดไปเรื่อยๆทำความดีไปเรื่อยๆ ทำความดีกับคนในครอบครัวทำความดีกับใครกับใครที่เราทำได้นะอะไรที่ดีงามที่เป็นประโยชน์แท้เราทำเข้าไปทำเข้าไป นี่คือเส้นทางสู่อิสรภาพ โอ้โหกันนี่นะ อาจารย์ว่าหลายคนจะมีความหวังนะนี่ ต้องร้องเพลงลุงตู่เลยนะนี่ฉันยังมีความหวัง <laughs> เชื่อว่าวันพรุ่งนี้อะไรต้องดีกว่าเดิม <laughs> นะมันจะดีกว่าเดิมไปเรื่อยๆอิสรภาพจะเป็นของเราไปเรื่อยๆนะจริงๆที่ถูกจองจำอยู่ด้วยอะไรอะไรอะไรอยู่นั่นนะนี่แหละผู้ปลดปล่อยความเป็น ทาสที่แท้จริงนะผู้ให้อิสระกับมนุษยชาติที่แท้จริงคือพระพุทธเจ้าคือพระโพธิสัตว์ จะให้อิสระกับมนุษยชาติที่แท้จริง อะไรที่มันมัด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 อยู่เนี่ยมันจะคลาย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  ขี้คลายอย่างมหัศจรรย์เลย <coughs> ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยขณะพี่น้องที่เคยเข้าค่ายนะพี่น้องมาเข้าค่ายนะ ทีแรกก็ยังไม่ได้มาเข้าค่ายหรอกมีพี่น้องท่านหนึ่งก็เล่าให้ฟังนะทีแรกยังไม่ได้มาเข้าค่ายหรอก ยังไม่ได้มาเข้าค่ายหรอกแต่อยากมานะตัวเองเป็นมะเร็งนะ ตัวเองเป็นมะเร็งอยากมาเข้าค่ายโอ้ญาติไม่ให้มาญาติไม่ให้มาญาติไม่ให้มาเขาบอกไม่ได้เธอไปแล้วใครจะขายของใครจะดูแลกิจการ เธอไปแล้วใครจะดูแลกิจการไม่ให้มา เขาเป็นแม่บ้านพ่อบ้านก็ไม่ให้มาลูกบ้านก็ไม่ให้มา โอ้เขาว่า ไม่ให้มาเลย ตัวเองเป็นมะเร็งนะจะตายอยู่แล้วนะเขายังไม่ให้มานะ เขาไม่ให้มารักษา เสร็จแล้วเขาก็เลยดู YouTube มาแหละดู YouTube แล้วก็ปฏิบัติที่บ้านเลยลดละเลิกเนื้อสัตว์เลย ขนาดเลิกยังไม่หมดนะลดได้ว่าเขามาเล่าให้ฟังนะเขาลดได้เขาเนื้อสัตว์บางอันเขาก็ไม่กินแต่มันจะตอนนั้นเขายังเหลือปลาเหลือไข่อยู่บ้างแต่เขาลดมาเยอะแล้ว นะลดละมา ลดละเลิกมายังมีทานปลาอยู่บ้างเป็นบางคราวด้วยซ้ำตอนนั้น เขายังเล่าให้ฟังนะ ทันทีที่เขาตั้งจิตลดละเลิกเนื้อสัตว์เอาทำที่บ้านก็ได้เขาไม่ให้ไปก็ไม่ไปมันจะทำไงได้เขาไม่ให้ไปอ่ะมันจะไปได้ไงนะมันชีวิตมันมีวิบากร่วมกันมาแล้ว พอลดละเลิกกิเลสเท่านั้นแหละ ลดละเลิกเนื้อสัตว์เท่านั้น เขาบอกว่าวันรุ่งขึ้นนะ พ่อบ้านลูกบ้านเนี่ยพูดเลยนะพูดเองเลยว่าเอ้าเธอไม่ไปเข้าค่ายเหรอ เห็นไหมเห็นอานิสงส์ไหม มันพลังประหลาดประหลาดนะเธอไม่ไปเข้าค่ายเหรอ โอ้โห เนี่ยมีอย่างนี้ด้วยนะ มีอย่างเงี้ยโอ้โหเขาก็รีบแพ็คกระเป๋าเลย ไม่ถามอะไรอีกเลย ไม่ถามเลยว่าเธออนุญาตเหรอ ไม่ถามเลยนะรู้ตอนนี้ก็บอกเขาไม่พูดอะไรอีกเลยบอกไปไปไปเดี๋ยวฉันไป เดี๋ยวฉันไปแพ็คกระเป๋ามาเลย มาแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าที่มาได้มันเกิดปาฏิหาริย์ เกิดปาฏิหาริย์ เขาไม่ให้มาเขาไม่ให้มาแต่พอลดกิเลสแล้วเขาให้มาเห็นไหมศีลข้อที่หนึ่งเห็นไหม ศีลข้อที่หนึ่งนี่มีช่องให้แข็งแรงอายุยืนเลยมาแล้วก็ได้ ปฏิบัติได้ถูกต้องก็แข็งแรงอายุยืนขึ้น นะเห็นไหมล่ะในจักรวรรดิสูตรอะตอนคนอายุ10 ปีอะ เป็นไง ตอนคนอายุ10 ปีเนี่ยก็รู้ว่าโอ้โหปฏิบัติผิดทางแล้ว ปฏิบัติผิดทางแล้ว นะผิดศีลแล้ว ก็เริ่มปฏิบัติศีลเริ่มปฏิบัติศีลข้อแรกคืออะไร ละ ปาณาติบาต ปาณาติปาตาเวรมณีละปาณาติบาต ละการเข็นฆ่าเบียดเบียนทำร้ายคนสัตว์ ไม่ทำร้ายคนไม่ทำร้ายสัตว์ไม่เป็นเหตุในการทำร้ายคน ไม่เป็นเหตุในการทำร้ายสัตว์ นี่แหละลดละเลิกการกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์ ลดละเลิกการกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เท่านั้นแหละเป็นไงพระพุทธเจ้าตรัสอายุยืนขึ้นจาก10 ปีเป็น20 ปี เห็นไหม จาก10 ปีก็เป็น20 ปีเลยได้อายุยืนขึ้นไปเป็นทวีคูณแล้วเป็นเท่าตัวเลย จากนั้นก็ทำความดีอื่นๆอีกเพิ่มศีลข้ออื่นไปอีกไปอีกไปอีก ปฏิบัติศีล ข้ออื่นไปอีกก็ดีขึ้นไปอีกอายุยืนขึ้นไปสุดท้าย 80,000 ปีเลย นี่เป็นสัจจะอย่างนี้ ก็พ้นจากการถูกจองจำด้วยสภาพอายุสั้น สภาพมีโรคมากที่จองจำชีวิตไว้มันก็จองจำชีวิตไว้ไม่ได้ จองจำชีวิตเราไม่ได้ก็ปล่อยให้เราแข็งแรงอายุยืนขึ้นไปอิสระจากความมีโรคมากจากความอายุสั้น การปฏิบัติศีล มีพี่น้องเราบอกเหมือนกันนะอาจารย์ ไอ้เพิ่มศีลน่ะ มันทำไม่เป็นก็ว่างั้นมันยากยากนะเพิ่มศีลนี่มันยากยากทำไม่เป็น อาจารย์ก็เลยบอกไม่เป็นไม่เป็นไรลดกิเลสก็พอแล้วอาจารย์ก็ว่างั้นนะ ลดกิเลสก็พอแล้วโอ้ได้ได้ได้เขาว่าได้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 ลดกิเลสได้ได้ได้เขาว่างั้นนะแต่เพิ่มศีลนี่ทำไม่เป็นเขาว่างั้นนะอาจารย์ว่าไม่เป็นไรหรอกลดกิเลสแต่พอแล้วอาจารย์ว่า <laughs> เพิ่มศีลไม่เป็นก็ลดกิเลสก็ได้เขาบอกโอ้ได้ได้ได้ลดกิเลสเอาได้ได้ได้เขาว่ากันนะให้เพิ่มศีลทำไม่ได้เขาว่ากันนะ <laughs> มีคนเรา ก็ลดกิเลสนั่นแหละเพิ่มศีล แต่ใช้คำว่าเพิ่มศีลนี่เขาคิดไม่ออก เพิ่มมันจะไปเพิ่มยังไงนะเขาจะคิดถึงว่าถ้าเพิ่มศีลเนี่ยเขาคงปรุงไปว่ามันจะต้องทำอะไรให้มากขึ้นนะไป ช่วยเหลือคนอื่นให้มากขึ้นมันต้องไปขยันทำอะไรมากขึ้นสักอย่างมั้งคงจะคิดอย่างนั้นนะ คิดว่าจะต้องไป ทำอะไรให้มันมากขึ้นกว่าเดิมเพราะทุกวันนี้มันก็เต็มไม้เต็มมือแล้วก็มันจะไปเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยตายพอดี <laughs> ไม่ไหวหรอก อาจารย์เลยบอกว่าไม่เป็นไรลดกิเลสก็ได้โอ้ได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 ้เขาว่าลดกิเลส <laughs> ความจริงเพิ่มศีลก็คือลดกิเลสนั่นแหละ <laughs> พอลดกิเลสได้นี่นะ มันจะซ้อนกลับนะ พอลดกิเลสได้ก็สบายใจแล้วใช่ไหมมีพลังมากขึ้นแล้วมีเวลามากขึ้นไหมจะมีเวลามากขึ้นเราจะทำสิ่งอื่นที่เป็นประโยชน์ได้มากขึ้นไหมมากขึ้น จะทำการงานที่เป็นประโยชน์ได้มากขึ้นจะช่วยเหลือผู้อื่นได้มากขึ้นเพราะอะไรเพราะเวลามีมากขึ้นแทนที่จะเอาเวลาเอาแรงงานไปเสพกิเลสใช่ไหมเอาเวลาเอาแรงงานเอาทุนรอนไปเสพกิเลสก็ไม่แล้ว ไม่แล้วพอกำจัดกิเลสได้แล้วก็ได้เวลาคืนมาได้แรงงานทุนคืนมาได้ทุนรอนคืนมาก็เอา องค์ประกอบนั้นน่ะเอาแรงงานเวลาทุนรอนที่ได้คืนมานั่นแหละไปทำสิ่งที่ดีเพิ่มขึ้น ดีเรื่องไหนก็เพิ่มขึ้นไปได้ นะนี่เป็นสัจจะอย่างนี้นะ อ้าวว่าไงทางโน้น กลับแล้ว อ้าวทางสวนสาม อ้าวไปมีศีลมามีศีล สาธุ นะเพิ่มศีลเป็นอยู่เนาะ <laughs> เพิ่มไม่เป็นก็ลดกิเลสนะ <laughs> ถ้าเพิ่มศีลไม่เป็นก็ลดกิเลสเอาก็ได้นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เพิ่มศีลไม่เป็นลดกิเลสเอาก็ได้ อ้าวนะก็ว่ากันไปโอ้ยวันนี้ตั้งใจ จะอธิบายดังนั้นตั้งใจจะมาอธิบายอริยสัจสี่ แต่ทั้งหมดก็เป็นอริยสัจสี่ทั้งนั้นแหละที่พูดไปนี้นะ เป็นอริยสัจสี่ทั้งนั้นแหละนะ ก็ โดยสรุปนะอาจารย์สรุปภาพรวม <laughs> พูดหัวข้อตั้งแต่ ย่อยๆมาแล้วก็ขยายเหลี่ยมนั้นมุมนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะโดยสรุปภาพรวมโดยรูปธรรมกับนามธรรมของเราเจริญขึ้นนะรูปธรรมก็อาจารย์เห็นว่าเจริญขึ้นรูปธรรมมันดูง่ายไงดูง่ายอยู่แล้วยิ่งนามธรรมนี่ยิ่งโอ้น่าชื่นใจนะมาตรงนามธรรมสักนิดนึง ก็โดยรวมเห็นพี่น้องเราในด้านนามธรรมนะอาจารย์ก็เห็นว่าเจริญขึ้นนะเป็นเรื่องที่น่าชื่นใจ พี่น้องเรามาสอบ นะมาสอบสภาวธรรมอาจารย์ก็ดูทั้งพฤติกรรมโดยรวม นะกายวาจาใจโดยรวมตั้งแต่วิถีชีวิตปกติที่เรามาสานพลังกันทำความดีนี้กับ นะมาสอบสภาวธรรมก็ประเมินดูเท่าที่ประเมินโดยญาณ ทั้งสอบสภาวธรรมทั้งพฤติกรรมโดยรวมนะก็เห็นว่า ภาพรวมเรานะโดยภาพรวมเจริญขึ้นภาพรวมเจริญขึ้น เราอ่านอริยสัจสี่ได้ดีขึ้นได้เก่งขึ้น นะการเรียนรู้อริยสัจสี่เป็นการเรียนรู้ที่ยากที่สุดในโลก แล้วก็อ่านอริยสัจสี่ได้ดีขึ้นได้เก่งขึ้น นะได้ดีขึ้นได้เก่งขึ้น นะ อันนี้คือปัญญาที่เพิ่มขึ้น พระสารีบุตรได้ตอบคำถามภิกษุรูปหนึ่งว่าอะไรคือปัญญา อะไรคือปัญญาของพุทธะ พระสารีบุตรท่านก็ตอบว่าปัญญาของพุทธะก็คือรู้จักอริยสัจสี่ นี่แหละคือปัญญาของพุทธะ ผู้ใดรู้จักอริยสัจสี่เรียนรู้ทุกข์เหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์ก็คือมรรคมีองค์แปด ทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์ นั่นแหละผู้นั้น มีปัญญา ผู้ที่มีปัญญาก็ต้องรู้จักอริยสัจสี่ ผู้ที่ไม่รู้จักอริยสัจสี่ก็ไม่มีปัญญา นี่เป็นผู้ที่ไม่มีปัญญา นะ อาจารย์ก็ ฟังพี่น้องมาสอบสภาวธรรมก็ เราพี่น้องเราเข้าใจอริยสัจสี่มากขึ้นมากขึ้นไปเป็นลำดับนะ สามารถที่จะ ปฏิบัติอริยสัจสี่กำจัดทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ได้นะจนถึงขั้นสภาพดับทุกข์ด้วยมรรคมีองค์แปดไปเป็นลำดับลำดับ อาจารย์ยังเล่าให้พี่น้องฟังเมื่อคืนว่า ยังรู้สึก มันยินดีมันชื่นใจมันยินดีมัน มันไม่รู้จะอธิบายสภาวะยังไงนะที่เห็นพี่น้องเราแต่ละท่านเนี่ยพ้นทุกข์ได้ไปเป็นลำดับลำดับนะมาอธิบายแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแล้วเรียนรู้เข้าใจนะอันนี้เป็นทุกข์เป็นเหตุแห่งทุกข์ สภาพดับทุกข์ทำอย่างนี้วิธีดับทุกข์ทำอย่างนี้บางท่านก็ ดับได้บางส่วนบางท่านก็ดับได้เกลี้ยงเลยในเรื่องนั้น นะบางท่านก็อยู่ในระหว่างลดละไปเป็นลำดับลำดับเนี่ยบางท่านก็ทำได้เกลี้ยงเลยบางท่านก็ทำได้เป็นลำดับลำดับ มันรู้สึกชื่นใจนะมันยังไงนะอธิบายยากๆมันรู้สึกว่า ชีวิต ของพี่น้องเรานี้ชีวิตของผู้นี้ผู้นี้พ้นทุกข์อีกแล้วนะ จิตวิญญาณดวงนี้พ้นทุกข์ไปอีกแล้วพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับแล้วพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับแล้วรู้ทางพ้นทุกข์แล้ว แล้วก็ปฏิบัติให้ทุกข์ดับไปเป็นลำดับแล้วเข้ากระแสแล้ว คือชีวิตนี้จะเที่ยงต่อการตรัสรู้เที่ยงต่อความพ้นทุกข์แล้ว มันมีความรู้สึกอย่างไงมันมีความรู้สึกยินดีกับเขาอะนะมันยินดีกับเขามันชื่นชมเขามันยินดีกับเขารู้สึกโอ้อนุโมทนานะมันรู้สึก มันยินดีด้วยที่หนึ่งชีวิตที่วนเวียนอยู่ในทุกข์ นะทรมานแสนสาหัสชั่วกัปชั่วกัลป์เนี่ยนะ วนเวียนหาที่ต้นที่สุดไม่ได้นี่ได้พบทางพ้นทุกข์แล้ว เขาได้พบทางพ้นทุกข์แล้วและกำลังเดินสู่ความพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับ มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตที่มนุษย์ควรได้ควรเป็นควรมีนะ แล้วคนมาพบอันนี้ แล้วกำลังภาคเพียรทำอันนี้ มันน่า ชื่นใจขนาดไหนมันน่าดีใจมันน่าชื่นใจนะมันยินดีกับเขาอ่ะเนาะ อาจารย์ก็รู้สึก รอดอีกหนึ่งชีวิตแล้ว รอดอีกหนึ่งชีวิตแล้วรอดอีกหนึ่งชีวิตแล้ว นะรอดจากความทุกข์ทรมาน นะรอดพ้นจากความเดือดร้อนความทุกข์ทรมาน นะความเศร้าโศกความ ไม่ดีไม่งามทั้งหลาย นี่แหละไม่รู้จะอธิบายอะไรนะมันความ สิ่งที่ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีความเดือดร้อนความทุกข์ทรมานต่างๆเนี่ยโอ้เขารอดอีกหนึ่งชีวิตแล้วโอ้รอดอีกหนึ่งชีวิตแล้วมัน รู้สึกอย่างนั้น มันรู้สึกยินดีนะรู้สึกยินดีรู้สึกชื่นชม นะ รู้สึกมีความหวัง <laughs> เขา ได้พบกับความหวังในชีวิตของเขาแล้วไปเป็นลำดับลำดับเขารอดไปเป็นลำดับลำดับไงรอดอีกแล้วรอดอีกแล้วรอดอีกแล้วไปเป็นลำดับลำดับ